คืนหนึ่งที่หอประชุมโรงเรียน ผมกับไอชานั่งรอเพื่อนอยู่ วันนี้พวกผมมาเข้าค่ายฝึกกีฬาช้า พอมาถึงโรงเรียนก็ไม่เจอใครเลย ครูและเพื่อนๆก็ไม่รู้ไปไหน พวกผมก็นั่งรอกับไอชา เวลาตอนนี้น่าจะประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆแล้ว พวกผมจุดเทียนให้แสงสว่าง เพราะหมู่บ้านผมตอนนั้นยังไม่มีไฟฟ้านะครับ ยังอาศัยตะเกียงน้ำมันก๊าซ เทียน และคบใต้ขี้ยางอยู่ ขณะที่พวกผมนั่งรอเพื่อนอยู่นั้น พวกผมสองคนก็ได้ยินเสียงคนเดินมา และมีเสียงคุยกันดังแว่วๆมา แต่ฟังไม่รู้เรื่องครับ เหมือนเสียงมันจะสับสนปนเปกันไปหมด พวกผมก็ใจชื้นขึ้นมา เพราะว่าเพื่อนและครูคงจะมาจากวิ่งออกกำลังกายกันแน่ๆ ผมกับไอชานั่งรอสักพัก ก็ยังไม่เห็นมีใครมาเลย ทั้งที่จากเสียงเดิน เสียงคุยกันนั้นไม่ห่างจากหอประชุม ที่พวกผมอยู่เลย ป่านนี้น่าจะมาถึงแล้วนะ ผมคิด ผมกับไอชามองหน้ากัน แล้วผมก็พูดขึ้นว่า ข้าว่าเราออกไปหาเพื่อนและครูกันดีกว่า ดีกว่านั่งอยู่ที่นี่ ไอชามองหน้าผมแล้วก็พยักหน้า พวกเราสองคนเดินออกไปทางหน้าอาคารเรียนไม้สองหลัง เพราะได้ยินเสียงมาจากทางนั้น แต่เมื่อพวกผมเดินออกมาถึงหน้าอาคารเรียนหนึ่ง ทุกอย่างก็เงียบไม่มีอะไร พอเดินต่อไปถึงอาคารเรียนสอง ก็เงียบไม่มีอะไรเหมือนกัน พวกผมมองหน้ากัน จากแสงเทียนที่จุดเดินส่องทางมา ผมเห็นหน้าชามันดูเลิกลัก เมื่อไม่เจออะไร พวกผมก็เดินกลับมาที่หอประชุมอีก ไอชาก็พูดขึ้นว่า พวกเราหูฝาดมะ ผมก็บอกมันว่า จะฝาดอะไรเหมือนกัน พร้อมกันสองคน พอมาถึงหอประชุม พวกผมก็ได้ยินเสียงคนวิ่งมาแบบพร้อมเพรียง เหมือนพวกทหารวิ่ง ผมสองคนลุกขึ้นเกือบพร้อมกัน เพราะคราวนี้คิดว่า เพื่อนกับครูคงพากันวิ่งออกกำลังกายมาถึงแล้วแน่ๆ เสียงเหมือนมาหยุดอยู่หน้าหอประชุม ผมกับไอชาก็รีบออกไปดู แต่พอเปิดประตูหอประชุมออกมา พวกผมก็พบแต่ความมืดสลัว ที่มีแสงจันทร์ส่องลงมาครึ่งดวง แต่ก็พอมองเห็นได้ว่า ลานหน้าหอประชุมนั้นมันว่างเปล่าอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้ผมสองคนเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว ลังเลว่าจะกลับบ้านหรืออยู่ต่อ เพื่อนกับครูไปไหน ทำไมไม่มีใครอยู่ที่โรงเรียนเลยแม้แต่คนเดียว ขณะที่ผมยืนคิดอยู่นั้น อาคารไม้หลังแรก ก็เหมือนมีคนเปิดประตูออกมา เสียงดังได้ยินถนัดเลยครับ เพราะเป็นอาคารไม้ และอยู่ไม่ห่างจากหอประชุม เสียงดังเอียด แบบยาวๆ และเสียงนั้นไม่ได้มีแค่เสียงเดียว เหมือนกับว่าประตูหน้าต่างทุกบาน มันจะเปิดออกมาเกือบพร้อมกัน ผมมองหน้าไอชา ไอชาก็พูดขึ้นว่า หรือว่าเพื่อนๆและครูจะอยู่อาคารเรียนวะ ผมลังเลอยู่ครู่ แล้วก็ตอบมันไปว่า เขาจะไปที่อาคารเรียนทำไมวะ ไอชาก็พูดขึ้นว่า เราต้องไปดูเผื่อครูพาเปลี่ยนที่นอน ผมตัดสินใจไปว่า ไปก็ไปวะ จริงๆแล้วไม่อยากจะไปอาคารเรียนไม้หลัง1กับ2นั่นเลยครับ ขนาดกลางวัน ถ้าไม่มีคนยังดูหลอนมาก เพราะเป็นอาคารไม้เก่า แบบยาว จากทิศตะวันออก ยาวมาทางทิศตะวันตก บันไดเดินขึ้นไปก็จะเป็นห้องเรียน เรียงเดี่ยวจนสุดอาคาร ตรงกลางอาคารข้างหน้าเป็นห้องสมุด แล้วไม้ก็จะออกเป็นสีดำๆ เพราะเป็นอาคารเก่าแล้ว หลังที่สองก็จะมีลักษณะเหมือนกัน เพียงแต่เป็นห้องเรียนทั้งหมด ไม่มีห้องสมุดยื่นออกมาตรงกลางข้างหน้าของอาคาร แต่ทางทิศตะวันออกจะติดกับป่า ที่อยู่ข้างโรงเรียน ยาวไปถึงหลังโรงเรียนเลย อาคารสองนี้ จะมีต้นมะขอใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออก คลุมมาเกือบถึงหลังคาอาคารเลย บรรยากาศดูน่ากลัวมากครับ ผมเดินไปพร้อมกับไอชาแบบกล้าๆกลัวๆ พอไปถึงบันไดอาคารเรียนหนึ่ง พวกเราก็ก้าวเดินขึ้นไป เสียงเท้าพวกเราที่เหยียบบันไดไม้ขึ้นไป ดังออดแอด วังเวงไปในความมืดได้ยินชัดเจน แต่ข้างบนอาคารดูเงียบมาก เหมือนไม่มีคนอยู่ชัวร์พอก้าวขึ้นไปถึงขั้นที่3ผมก็หยุดดึงแขนไอชาไว้แล้วก็พูดว่า เรากลับกันดีกว่า เพราะข้าว่าไม่มีใครอยู่ในอาคารนี้อย่างแน่นอน ไอชาก็ถามผมออกมาว่า มึงรู้ได้ไงวะ ผมก็บอกมันไปว่า มึงก็ดูประตูข้างหน้าห้องนั้นดิ คล้องกุญแจไว้ แล้วจะมีคนอยู่ข้างในได้ไง ไอชามองตาม แล้วก็พูดว่า เออวะ กลับก็กลับ พอพูดจบ ผมก็ก้าวขาลงจากบันไดขั้นที่3นั้นอย่างรวดเร็ว แต่แล้วพวกผมก็ต้องหยุด เพราะได้ยินเสียงเปิดประตูออกมาดังแอดยาวๆ ผมกับไอชาหันไปมองอย่างรวดเร็ว แต่พระเจ้า ประตูไม่ได้เปิดออกมา มันยังปิดสนิท กุญแจก็ยังคล้องอยู่ที่เดิม แล้วผมกับไอชาก็หัวใจแทบวาย เมื่อได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดิน คนวิ่ง อยู่ข้างบนอาคารไม้นั้น เหมือนวิ่งผ่านข้างบนบันไดที่พวกผมยืนอยู่ด้วย หน้าต่างประตูทุกบานก็มีเสียงเหมือนเปิดเข้าเปิดออกไปมา พวกผมยังยืนขาแข็งเหมือนโดนสตันอยู่นะครับ เสียงเดินเสียงวิ่งเหมือนไล่หยอกล้อกัน ก็ดังอยู่ตลอดเวลา ผมก็จับแขนไอชาแล้วพูดว่า ไปเถอะมึง พอพวกผมจะก้าวขาเดินต่อไป เสียงเดินเสียงวิ่ง เสียงเปิดปิดประตู ที่อยู่บนอาคารก็เงียบหายไป เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เสียงที่มาแทนทำให้ผมกับไอชาแทบฉี่ราดครับ เพราะมันเป็นเสียงหัวเราะของคนแก่ๆ ตอนแรกมีเสียงเดียว พวกผมได้ยินเหมือนว่าหูฝาด แต่พอเสียงคนแก่ที่หัวเราะเงียบหายไป ก็มีเสียงของผู้หญิงและผู้ชาย หัวเราะออกมาพร้อมๆกัน และที่น่ากลัวสุดสำหรับผมก็คือ เสียงของเด็กหลายๆคน หัวเราะก้องออกมา มันบาดหัวใจผมมากครับ ผมลากไอชาที่เหมือนว่าจะยืนขาแข็งตาค้าง มองขึ้นไปบนอาคารเรียนนั้น ลากถูลู่ถูกัง พามันรีบออกมาจากโรงเรียนอย่างรวดเร็ว ระยะทางจากโรงเรียนออกมาถึงรั้วหน้าโรงเรียน ก็เกือบ 300-400 เมตรเลยครับ ทางเดินออกมาก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเต็มไปหมด และศาลเจ้าที่ของโรงเรียนก็อยู่ทางหน้าประตู ห่างเข้ามาประมาณ 30 เมตร เป็นศาลเพียงตาที่อยู่ใต้ต้นตะเคียนใหญ่ 3 คนโอบเลย ซึ่งปัจจุบันต้นตะเคียนต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับ เคยมีฟ้าผ่าลงมา ตรงต้นหลายรอบเหมือนกัน แต่ก็มีแค่กิ่งเล็กๆ หักลงมาไฟไหม้แค่นั้นเอง เมื่อกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกมาถึงหน้าศาล พวกผมก็ยกมือขึ้นไหว้ แต่ตอนนั้นเชื่อไหมครับว่า พวกผมไหว้เฉยๆเพราะความเคยชิน แต่ไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะใจพวกผมถึงบ้านไปนานแล้ว ที่เดินมาเหมือนมีแต่ตัวเท่านั้น เพราะตอนนั้นพวกผมกลัวมากถึงมากที่สุด เมื่อเข้าเขตหมู่บ้าน ผมก็ยังได้ยินเสียงหัวเราะเหล่านั้นแว่วเข้ามาในหัวสมองของผม อยู่ตลอดเวลา วันนั้นนิชานอนที่บ้านของผม แต่กว่าจะหลับได้ก็เกือบสว่าง เพราะได้ยินเสียงหัวเราะนั้นอยู่ตลอด เช้ามาก็ไปโรงเรียนแบบล่องลอย เพราะนอนไม่พอ เมื่อมาถึงโรงเรียน ก็เจอเพื่อนๆที่มาเข้าค่ายฝึกกีฬาด้วยกัน ผมกับไอชาเลยถามพวกมันไปว่า เมื่อคืนพวกแกอยู่ที่ไหน พวกมันก็บอกว่า ครูให้กลับไปนอนบ้านวันหนึ่ง เพราะครูทุกคนมีธุระด่วน เป็นงานบุญอีกหมู่บ้าน ก็เลยพากันแยกย้ายกลับบ้านไป ผมกับไอชามองหน้ากันแล้วก็คิดในใจว่า ดวงดีแท้ บทจะเจอของดี ก็เจอกันแบบง่ายๆ ปกติผมกับไอชาไม่เคยมาค่ำเลย เพราะรีบมาเล่นกับเพื่อนๆ แต่เมื่อวานงานบ้านเยอะ แถมไม่ได้กระตือรือร้นว่าจะรีบ คิดว่าไปตอนไหนก็ได้ เลยทำให้มาถึงโรงเรียน ก็เกือบ2 ทุ่มแล้ว ผมยังคิดเลยว่า เย็นวันนี้จะกล้ามานอนที่หอประชุมนี้อีกไหม จะเลิกเล่นกีฬากัน ก็น่าจะคราวนี้แหละ แต่หลังจากวันนั้น พวกผมมานอนที่โรงเรียนก็ไม่เจออะไร คุณครูเลยบอกว่า เจ้าที่ที่โรงเรียนอาจจะไล่พวกผมกลับบ้านไป เพราะมานอนที่หอประชุม2 คนไม่ปลอดภัย ก็เลยแสดงอภินิหารเล็กๆน้อยๆ หยอกพวกผมเล่นก็เท่านั้น แต่ผมกับพิชานั้น ไม่เป็นไข้หัวโกรน ก็นับว่าพวกผมยังมีบุญวาสนา และโชคดีที่สุดแล้วครับ ฟังจบแล้วฝากกดติดตามช่อง Thai สาระ nae ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นแรงกระตุ้นให้ผมมีเรี่ยวแรงฮึดสู้ในการทำคลิปดีๆ ออกมานำเสนอให้ท่านได้ฟัง เพื่อความสนุกและเพลิดเพลิน ผ่อนคลายต่อไป และต่อๆไปครับ